มีแค่บัตรประชาชนใบเดียวซิงเกอร์ให้ผ่อนหนักเป็นเบา
มีแค่บัตรประชาชนใบเดียว แล้วไงอะ จะให้ไปซื้อกับคนไหนฮะ
คนที่โทรผิดมาเมื่อวานตอนเช้า คนที่นั่งกินข้าวติดกันเมื่อคืน คนที่ยิ้มให้กันตรงหน้าปากซอย ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่ เป็นคนปกติธรรมดา ที่มีจิตบริการ อาศัยอยู่แถวละแวกบ้านคุณนี่แหละครับ ชิมิจัง
อย่างนี้ไม่เคยสอนให้เป็นแบบนี้เลย ไอ้ลูกชั่ว เมียก็มีแล้ว ทะเบียนสมรสก็มีแล้ว มึงจะหนีไปไหนนะ มึงอย่านะ รอกูก่อน ค่ะ เจ๊แมว สวัสดีค่ะ
พี่อยากได้หม้อหุงข้าวสักใบอ่ะ
รับหม้อหุงข้าวใบหนึ่งนะคะ มีหม้ออบลมร้อนมาใหม่นะคะ หม้ออบลมร้อนก็มา แล้วใช้ดีมากเลย รับด้วยเลยไหมคะ
โอ้ยงั้นพี่เอาสองใบเลยจ้ะแป๋ว
โลกสองใบ
อะไรนะ
หม้อสองใบค่ะ หม้อสองใบส่งได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ส่งได้เลยค่ะ
สวัสดีชมรมคนขี้เมา วันพระวันเจ้าก็ไม่เว้นกันเลยนะ
เก็บทรงไม่อยู่
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ทำไมมันเมาอย่างนี้
ทำไมมันเมาทำไมมันเมา
โดนไปสองสามที
สามทีสี่ทีสามทีสี่ที
โคตรดีรู้เรื่องเลย
โคตรดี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 
ทำไมมันเมาอย่างนั้น
มันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้น
สวัสดีครับ
ฮัลโหล ตัวแทนซิงเกอร์ปะคะ
ใช่ครับโจเซฟครับผม
เออ พี่อยากได้จักรพงสองตัว มีไหม
จากโค้ง2ตัวเอาวันนี้เลยไหมครับ
ถ้าได้ก็วันนี้เลย ว่างมาส่งไหม
ได้ครับผมที่เดิมนะครับเจ๊เดี๋ยวผมจัดให้
ไม่เสียแรงที่ไว้ใจอ่ะ
เฮ้ยขึ้นงาน
คนนี้ก็ขายซิงเกอร์ คนนั้นก็ขายซิงเกอร์ เธอเมื่อไรรีบไปส่ง มีแค่บัตรประชาชนและมีคนไปหาทันที
รักอย่างนี้ก็มีด้วยรัก
มีความสุขทุกสิ่งเป็นจริงที่ซิงเกอร์